เร็วค่ะเร็วๆค่ะ เราจะพาไปสนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะเร็วๆค่ะ โอ้ยน้องเอาสิได้บินแล้วสิได้บินแล้วบัดนี้ อันขับรถหลงทางโอ้ย
ทางบ้านทางเมืองเขาว่า
เออเอาคืนคืน
ไปครับ
กระเป๋าเยอะอันเออกระเป๋าพี่สีชมพูเอามาข้างหน้าก็ได้
หลีกให้อันใหญ่ก่อน
เป็นยังไงความรู้สึกอ่ะนอนกักตัวสองวัน <laughs> เป็นไงเป็นไง
สบายสบาย
สบาย
สบายอยู่ครับ
สบายดี กระเป๋าผู้ใดมาใบใหญ่แท้
เสื้อครับ
ฮะ
นี่สะดวก
กะพี่ไพโรดกะว่าสิบอกกลับมาเมืองไทยแล้วบ่แบบว่าเอาอีหยังไปกระดอกกระเดียแท้
อันน่าจะได้เมียหยัดมาในกระเป๋า
โอ้ย
ผมผมผมจะหักพอดีแล้ว
โอ้ตาหักเออเออคือคนเลยคือคนตาหักตาหัก
เสียอย่างเดียวว่าเสียสิทธิ์มาคน
เสียสิน
เข้าห้องน้ำว่าได้เสือก็มูนี่เข้าห้องน้ำนี่
เพราะว่า
ไปบ่ท่านมูนี่เนี่ยเนี่ยเขาบ่ได้เสือก็มู
แม่นบ่
แม่นอยู่
ว่ายังก็ว่ายังก็ว่า ผู้เฒ่าว่าอีก
ใส่เมียสองอันสามอัน เออกระเป๋าเยอะมาก
ตัวนั้นมันอ่อน
เร็วๆเด้อเร็วๆเด้อ
เอาไปข้างบนเอาไว้ทั้งหมดเอา